สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ พามาทำอะไรสนุกสนุกกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เขาแจ้งผมมาว่ามันมีตัวเหี้ยเนี่ยในบ้าน
ทำนะครับ
ซึ่งตอนขับรถอะผมก็ลืมถ่ายเลย มาถ่ายอีกทีก็คือแบบอยู่หน้าบ้านเขาแล้วอะแล้วคุณรู้ป่าวว่าเหี้ยมันอยู่ตรงไหนอะ
ตรงไหนครับ
ผ่านไป ไอ้เหี้ย โอเค เราก็จะลงไปทำการจับน้องกัน ไม่รู้ว่า ผลจะเป็นไงอยู่นะ
A few moments later.
มันขึ้นมันก็ไม่ไปแล้วมันอยู่เฉยเลย ดูหมากัดเลยหลังๆกระถางเลย
อย่ามองดิ
แค่มองเลย
มันนิ่งอย่างเงี้ยนานแล้วอ่ะ
ขึ้นไป
เดี๋ยวมาแป๊บนึงว่ะ
ทำไมใครมันน่ะ
มาผมมาทุกคันเลยว่ะ
พี่หลังมันเลือดนี่นะ
ใช่หมากัดหมากัด
อ๋อหมากัด
อ๋อมันจับหางได้มันอยู่เลยเหรอ
ไม่ถึงว่าอยู่เลยหรอกพี่
หายออกมา
เดี๋ยวก็หางเขาร่วง
ครับครับขอบคุณครับ
กอดต้นไม้แน่นเลย
เมื่อกี้มันวิ่งหมามันฟัดเลย
พี่หมอให้น้อง
เบียร์ผมไม่มีใครกินเบียร์เลยพี่ ผมนี่ไม่มีใครกินเบียร์เลย
ผมไม่กิน
ผมไม่กินกันเลย
กินไม่เป็นครับ เรียบร้อยครับ
แค่นี้เอง ความสามารถเฉพาะตัว
สะบัดสะบัด
เด่นเด่นเด่น
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ พวกนี้เขาถ้าเขาสู้ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะยอม
เหรอ
เห็นว่าเกาะแน่นเลย
อะไรก็ได้ที่อย่าให้มันเอาหางฟาดนะพี่
อ๋อ
เพราะว่าฟาดทีคนสลบนะพี่
เหรอ
หางใช่ครับ
ไอ้แดง
เป็นกำลังของมันเลย
ใช่
ฟาดเจ็บ
คือฟาดปุ๊บน็อกเลย คนสลบเลย
ฟาดเหรอ
อาวุธอยู่ที่หางเลย
ใช่ครับ
ใช่หางกับปากเขาส่วนใหญ่ก็จะให้หางก่อน
สลบ
ใช่ครับ
พี่มีเชือกไหมเชือกฟาง
นี่เลยก่อน
ต้องหลายๆเส้นหน่อย
เส้นเหรอเราต้องมัดนี่ไว้
แต่ผมว่าไม่มีไม่มีบ้านผม ที่บ้าน ผมมี
กายกล้าจับตัวเหี้ยเปล่า
จับไหน
จะให้มัดขาให้มัดเป็นไหม
ว่าไง เชื่อเราก็ได้มั้ง
ได้ พอปะวะ มัดเป็นป่ะ
ว่าไง
กล้าจับหัวไหม
ดิ้นมันดิ้นแรงมั้ยล่ะ
จับดิ จับแขนจับไว้เลยนะจับแน่นๆกดกับพื้น
ก็กดไปตามกด
กดไว้กับพื้นนะ จับหางแล้ว
นี่มันกัดขนอะไรมาเนี่ย
จับหาง <laughs> ใช้งานน้องให้เป็นประโยชน์
ลิ้นมันกัดอะไรมา
อะไรนะพี่
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่มันกัดอะไรมาไม่รู้ละ
ลิ้นอ่ะ
ลิ้นเหรอ
ลิ้นมัน
ลายมัน เอาหางมันลงหน่อย
แห้ง
โอ้โห เมื่อกี้ปอยังตึงครับ
ใช่พอดีเขาแจ้งไม่รู้เขาเลยไอ้กุ้งมัน <laughs> ได้กุ้งแจ้ง
ผมก็ไม่รู้เขาเป็นอะไรกับผม
บ้านนะ
A few moments later.
รถเหลือคราวที่แล้วขึ้นมอไซค์บ้านพี่เต๋ใช่ป่ะ
มาถ่าย
เนี่ยมือไฟหลังนี่ตบ
เดี๋ยวเสิร์ฟใกล้ๆ
เรียบร้อย
ขอถุง ทำถุงเป็นฝักเดี๋ยวให้พี่เอาหัวเข้าไปก่อน ค่อยๆยกขึ้น ไว้อย่างนี้แหละจบไว้อย่างนี้
ห่างไม่สะบัดกันวะนะ
ไม่มันยอมแล้ว
ไม่สะบัดแล้ว
เรียบร้อยครับไปกินน้ำกัน
โอ้โหไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร
ครับก็ เราก็ได้ทำการจับตัวเหี้ยตัวนั้นเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังขับรถนำเจ้าตัวเหี้ยตัวนั้นเนี่ย ไปปล่อย นะ
A few moments later.
เนี่ยรอจุดแดง
เหลือเขียง
โอ้เล็บมันก็ยาวเกิน อุ้ย ไอ้เหี้ยกูทิ้งถุงเลยไม่เก็บแล้ว
ช่วยแกะเชือกหน่อย
ทิ้งเลย
ตาแกะเชือกให้หน่อย
นี่ตีควยบ้างอะ โอ้โหมีแกมัดเย่
ดึงดิโหไม่เป็นเลย ดึงให้ได้ปะ
อ๋อ ต้องงงแกมัดไงวะ
ยังไง ดึงออก
งงมัดยังไง
ไปบ้านแล้วเว้ย เอ้า ก็ วันนี้นะครับ ผมก็ จะเอาไอ้เจ้าเหี้ยตัวนี้มาปล่อย นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวทิ้งท้ายคลิปนะครับ โดยการ ให้เหี้ยตัวนี้เนี่ย วิ่งไปนะฮะดูว่ามันวิ่งเร็วขนาดไหน นะครับ ตอนนี้มันพร้อมสุดๆแล้วครับพร้อมที่จะวิ่งเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวยังไง ไม่เอาดีกว่าเอาไม่ เดี๋ยวปล่อยก่อนดีกว่า ถ่ายยัง โอเคครับวันนี้เดี๋ยวเราก็ จะเอาตัวเหี้ยตัวนี้มาปล่อยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ตัวเหี้ยเนี่ยมันวิ่งเร็วขนาดไหนนะครับ
แกมันนะ
ดูนะฮะ พร้อมนะครับ พร้อมนะครับ เฮ้ยมันจะเข้าปากเดี๋ยวนะครับ พร้อมนะครับ พร้อมนะครับ ไปครับ โอ้ไปนู่นแล้วครับไปนู่นแล้วครับโอ้โห4คูณ100ครับเฮ้ย4คูณ100โอ้โหโคตรเร็วเลยฮะ โอ้โหโดดโดด โอ้ย เอาไอ้ วนกลับมาที่เดิมสงสัยเหนื่อย ครับผม และแล้วภารกิจของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็ปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาติแล้ว นะครับยังไงก็ ถ้าชอบนะฮะคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วกด Subscribe นะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับแต่ไปดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะไปจับตัวอะไร สำหรับวันนี้สวัสดีครับ